หลังจากที่หวังวุ้ยหรือ Iron Ox ล้มบอสอูตัสได้นะคะ ก็ได้ทั้ง EXP ได้ค่าชื่อเสียงมาตั้ง สามพัน แต้มเนี่ย แล้วก็มีค่าเกียรติยศเมืองยูไฮเฉงอีก ห้าสิบ แต้ม
ครับ แต่ที่น่าสนใจจริง ๆ คือของที่ drop มานี่แหละ มีทั้งดาบทอง โทเค็นสำหรับตั้งกิลด์หนังสือสกิลหายาก แล้วก็เออมีหัวของอูตัสด้วยนะ
อ้าว แต่เหมือนเจ้าตัวจะแบบว่าผิดหวังนิดหน่อยเหรอคะ เห็นว่าได้ไม่ได้ชุดเกราะเหมือนตอนสู้กับ Silver Moon Wolf King
ใช่ครับ ตอนแรกอาจจะ fail fail หน่อย แต่พอมาดูของจริง ๆ ที่ได้เนี่ย เออมันก็น่าสนใจนะ โดยเฉพาะเรื่องมูลค่าไอเทมในเกม อย่างดาบทอง Eternal Afterglow Warblade เนี่ย พลังโจมตีพื้นฐานนี่สูงเลยนะ
ค่ะ
มีความสามารถพิเศษ Battle Spirit ตีแรงขึ้นเวลาเลือดลด Hot Blood ตีเร็วขึ้นตามขั้น Battle Spirit แล้วก็มีสกิลหมู่ Collapsing Mountain ด้วย
โห ฟังดูดีมากเลยนะคะ แล้วทำไมถึงผิดหวังล่ะ
ประเด็นสำคัญเลยครับ คือมันต้องใช้เลเวล สี่สิบ
เลเวล สี่สิบ โห ตอนนั้นนี่คือสูงมากเลยใช่ไหมคะ ต่อให้ดาบดีแค่ไหนก็เถอะ
ถูกต้องครับ สูงมาก นั่นเลยทำให้หมิงเจนเต้าเสีย หรือผู้เล่นสายเปย์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ย ประเมินค่าดาบนี้ว่าเป็นเอ่อขยะไปเลย
ขยะเลยเหรอคะ แรงจัง
คือไม่ใช่ว่าดาบมันไม่ดีนะครับ แต่กว่าผู้เล่นทั่วไปจะเลเวล สี่สิบ เนี่ย ของระดับนี้อาจจะหาง่ายขึ้นเยอะแล้ว หรือไม่ของที่ดีกว่าออกมาแล้วทำให้ขายต่อยากในช่วงนั้น มันแสดงให้เห็นเลยว่ามูลค่าไอเทมเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นกับความสามารถอย่างเดียว แต่มันขึ้นกับจังหวะเวลาแล้วก็ความต้องการตลาดตอนนั้นด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือของดีแต่ผิดเวลาก็อาจจะราคาตกได้เนอะ ต่างจากไอเทมชิ้นอื่นอย่างโทเค็นตั้งกิลด์ Encampment Token อันนี้ก็ชัดเจนว่าเอาไว้สร้างฐานที่ Sunset Valley แล้วหนังสือสกิล Charge Enhance ราคา อันนี้น่าสนใจยังไง
สกิล Charge Enhance นี่ก็เจ๋งครับ เป็นสกิลพุ่งโจมตี ทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความเร็วเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่จุดเด่นจริง ๆ คือ ถ้า เอช พี สูงสุดของเราเยอะกว่าศัตรูนะ จะทำให้ศัตรูลอยกลางอากาศแล้วก็ติด stun ได้ด้วย
โห มีทำให้ลอยด้วย
ใช่ครับ มีประโยชน์มากสำหรับ Warrior กับ Knight ซึ่งหมิงเจียนเต้าสวยก็ตีราคาให้ตั้ง ห้าหมื่น เหรียญเลยนะ
ห้าหมื่นแสดงว่าสกิลนี้เป็นที่ต้องการมากกว่าดาบทองเลเวล สี่สิบ เยอะเลยในช่วงเวลานั้น
ใช่ครับ ณ ตอนนั้นคือใช่เลย
แล้วหัวของอูตัสล่ะคะ ที่ว่าได้มาด้วย
อ่า หัวอุตัส ตอนแรกหวังวี่ก็คิดว่าเป็นแค่ของตกแต่ง กะจะเอาไปฝังดินด้วยซ้ำ
เอาไปฝังเลยเหรอ
ครับ แต่พอลองกดดู ระบบก็แจ้งว่าเป็นไอเทม quest เฉยเลย
อ้าว กลายเป็นของสำคัญไปซะงั้น
ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับว่าบางทีของที่เรามองข้าม อาจจะมีค่าซ่อนอยู่ก็ได้
แล้วบทสนทนากับหมิงเจียนเต้าเสวี่ยยังมีต่ออีกใช่ไหมคะ เห็นว่าหวังวี่นึกถึงไอเทมอีกอย่างได้
ใช่ครับ จังหวะนั้นหวังวี่นึกถึงผงมะนาว หรือ Lime Powder ที่เคยเก็บได้ก่อนหน้า เลยลองส่งรูปให้หมิงเจี้ยนดู แล้วก็บอกไปว่า เออ มันใช้แก้ทางสกิลล่องหนหรือ Stealth ได้นะ
ผงมะนาวเนี่ยนะ ใช้แก้ stealth ได้
ครับ ผลคือหมิงเจี้ยนเต้าเสี่ยวสนใจมากทันทีเลย มันน่าสนใจตรงที่ไอเทมดูธรรมดาธรรมดาบ้านๆมาก กลับมีประโยชน์ในการแก้ทางสกิลสำคัญของพวก assassin
โห กลายเป็นว่าของดูไม่มีราคากลับมีมูลค่าเชิงกลยุทธ์สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ แล้วหวังอี้ก็ฉลาดมาก ใช้จังหวะนี้เสนอขายของอีกชิ้นเลย
อ๋อ เสนอขายอะไรคะ
เสนอขาย Grit Nether Spear ครับ อันนี้เป็น grit ที่บวกความสามารถให้สกิล Stealth อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห plus สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้เยอะมากสำหรับ Assassin เลยนะ
เยอะมากครับ ซึ่งแน่นอนว่าหมิงเจียนเต้าเสียที่เป็น assassin เนี่ย ต้องการสุดๆ เขาเสนอซื้อทันทีเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญ
แสนห้า จากตอนแรกบอกดาบทองเป็นขยะ ตอนนี้ทุ่มแสนห้าซื้อ Grits เลย
ใช่ครับ จุดนี้แหละที่ทำให้มุมมองของหมิงเจียนเต้าเสียที่มีต่อหวังอี้เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
คือจากตอนแรกที่อาจจะคิดว่าเออ หวังอี้คงแค่โชคดีละมั้งล้มบอสได้ไงไม่รู้ แต่พอเห็นของที่ drop ซึ่งบ่งบอกว่าบอสน่าจะเลเวลสูงกว่าหวังอี้เยอะมาก ดูจากดาบเลเวล สี่สิบ นั่นแหละ บวกกับมีทั้งสกิลหายาก โทเค็นแล้วยังมี Nether Spear อีก แล้วก็ยังคิดเรื่องผงมะนาวแก้ stealth ได้อีก หมิงเจนก็เลยตระหนักว่า เฮ้ย หมอนี่ไม่ใช่แค่โชคดีแล้ว แต่เก่งจริง มีไหวพริบเหนือกว่าคนอื่นเยอะมาก
สามารถล้มบอสที่เลเวลห่างกันเป็น สามสิบ เลเวลได้ แถมยังคิดนอกกรอบเรื่องใช้ไอเทมอีก
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องผงมะนาวแก้ stealth เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า คาดไม่ถึงจริง ๆ ทำลายความเชื่อเดิมๆไปเลย
จริงค่ะ ใครจะไปคิดว่าผงมะนาวจะทำแบบนี้ได้
ครับ มันทำให้หมิงเจี้ยนถึงกับต้องกลับมาคิดเลยว่า เอ๊ะ หรือความเข้าใจเรื่องกลไกเกมของตัวเองยังไม่พอ สรุปแล้ว เหตุการณ์หลังจากหวังอุยี่ล้มอูตัสได้ในบทนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องได้ของดีๆนะครับ แต่มันโชว์ให้เห็นความซับซ้อนของคำว่า มูลค่าในเกมเลย ทั้งมูลค่าตามตลาด มูลค่าเชิงกลยุทธ์ และก็การที่ความเข้าใจในกลไกพื้นฐาน กับการประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์เนี่ย มันสร้างความได้เปรียบได้มากกว่าการมีแค่ของเทพๆอย่างเดียวซะอีก
นั่นสินะคะ บางทีของที่เรามองข้าม หรือไอเดียที่ดูธรรมดาธรรมดา อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกเกมได้เลย เหมือนผงมะนาวในเรื่องนี้ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ ในโลกของเกม หรืออาจจะในชีวิตจริงก็ตามเนี่ย มีผงมะนาวอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของมันไป